สวัสดีครับ พี่น้องเจาะลูกหนังครับต้นปวีณจาก FM 99 นะครับวันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศนะครับไปดูลีกล่างๆกันบ้างนะครับไปกันที่ลีกแชมเปี้ยนชิพนะครับพอร์ทสมัธครับเปิดบ้านเจอกับมิลล์วอลล์นะครับคู่นี้เตะกันตี 2:45 นาทีนะครับเจ้าถิ่นพอร์ทสมัธครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 21 ของตารางนะครับมี 29 คะแนนนะครับจากที่เตะไปแล้วทั้งหมด 28 นัดนะครับเกมล่าสุดพวกเขาออกไปแพ้ให้กับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนถึง 5-1 เลยนะครับหลังจากที่ 2 เกมก่อนหน้านั้นพวกเขาชนะมารวดเลยนะครับทั้ง 2 เกม ส่วนมิลล์วอลล์ครับอยู่อันดับที่ 16 ของตารางนะครับมี 34 คะแนนนะครับเกมล่าสุดก็โชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมนะครับบุกไปชนะลูตันทาวน์มา 1-0 นะครับแนวต้านครับออกมาเสมอไหนเสมอกันนะครับ2ทีมนี่ฟอร์มขึ้นขึ้นลงลงนะครับเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับเดือนสิงหาคมปีที่แล้วนะครับเจอกันมา 1 เกมนะครับในศึกคาราบาวครับรอบแรกนะครับแล้วก็เป็นมิลล์วอลล์นะครับที่บุกมาชนะไปได้1-0ครับช่วงหลังๆครับก็เป็นมิลล์วอลล์เลยครับที่ดูดีกว่านะครับเวลาทั้ง2ทีมเจอกันนะครับด้วยอะไรหลายๆอย่างที่ใกล้เคียงกันนะครับฟอร์มก็อย่างที่บอกไปนะครับขึ้นลงลงทั้ง2ทีมครับดูแล้วไม่น่าจะมีผู้ชนะในเกมนี้นะครับและจะทำประตูกันไม่เกิน2ลูกเพราะฉะนั้นคู่นี้เชียร์ต่ำพอร์ทสมัธครับ